สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับป๋าสมชายนะฮะป๋าสมชายเนี่ยได้ตามรถมานานแล้วนะครับ แล้วก็ให้ผมส่งให้ทางไลน์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ครับผมขายให้ป๋าราคาโคตรถูกเลยนะฮะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเปลี่ยนยางใหม่ไหมครับปียี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็เปลี่ยนไฟตาให้คู่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ใส่จอเป็นแบบ Android ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาถามป๋าสมชายกันนะครับว่าป๋ารู้สึกอย่างไรบ้างครับตัวนี้ตัวท็อปด้วยนะแอร์แบ็กคู่ด้วยนะป๋าสมชายครับเอ่อหลังจากได้นั่งรถแล้วเนี่ย feeling เป็นยังไงบ้างครับป๋าความรู้สึก
อ่าก็ดีครับ ก็ดีมาก
เงียบ
อ่าเงียบกริบ
ตำหนิจะมีอยู่อย่างเดียวคือสีนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่าคุยกับป๋ารู้เรื่องแล้วสี
อ่า การทับกันแล้วก็ ก็โอเค
อ่า นะแอร์เออเย็นนะ
อ่าเออเออเย็นครับ
หนาว
ปล่อยมือได้แล้วครับ
ก่อนแล้วก็ตอนก่อนขึ้นรถนะต้องบอกนะยิ่งกลางคืนต้องกินพารากันไหมนะ
อ่า
มันหนาวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สบาย
<laughs>
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับว่ามีรถมาอีกแน่นอนนะสำหรับใครที่หารถแล้วต้องการใช้รถด่วนจริงครับทักไลน์มาได้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่รีบนะครับก็ดูรีวิวไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรถผมรอคิวอีก สามสี่ คันมันทำสีทั้งนั้นเลยนะฮะก็ราคาอย่างที่บอกครับก็ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทอะไรเงี้ยเชฟเยอะแยะเลยนะครับยังไงก็รอหน่อยนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมและป๋าสมชายนะครับก็ต้องลาไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป๋าราคาเป็นไงเร้าใจไหม
ราคาก็รับใจดีครับ
เร้าใจ
<laughs>
เอาละครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมและป๋าสมชายลาไปเลยนะสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ